สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาเรียนสร้อย ประชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเลขที่เจ็ดวันนี้จะมา จะทำการทดลอง น้ำเดินได้ค่ะ เรามาแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่คือสีน้ำค่ะ สีมีสีเขียว สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะมีแก้วเปล่าสามแก้วค่ะ แล้วก็มีแก้วที่มีน้ำอีกสามแก้วค่ะ แล้วแล้วก็ทิชชู่ที่ม้วน เป็นอย่างนี้นะคะ วันเราจะมาทำการทดลองกันเลยนะคะ แก้ว แก้วที่มีน้ำกับไม่มีน้ำสลับกันค่ะ อย่างนี้ค่ะ ต่อขั้นที่สอง เทสีน้ำลงไปในแก้วน้ำที่มีน้ำค่ะ เราจะมาเทสีเขียวกันก่อนนะคะ เทลงไป นี่นะคะ แล้วก็ ต่อไปจะมาเทสีแดงกันนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวสีมันจะ มันจะกระจายค่ะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆเทนะคะ ขั้นตอนที่สาม เอาเอาทิชชู่ใส่ลงไปในแก้วสลับกันค่ะ ติ๊บ ค่อยๆกันนะคะ ถ้ารีบมากเดี๋ยวมันจะ หกค่ะเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนจะเห็น ตรงนี้ที่น้ำจะเคลื่อนที่นะคะ จากน้ำที่มีสียันไปแก้วที่ไม่มีสีค่ะ ดูสิคะ สีมันกำลังจะเดินเคลื่อนที่ค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมง เพื่อนๆดู จากที่น้ำเต็ม เต็ม เต็มแก้ว ก็ลดลงมา มาเท่านี้แล้วนะคะ
อ่าน้ำไปไหนคะรถไปไหนคะ
ทิชชู่ดูดไปที่อีกแก้วหนึ่งที่ไม่มีน้ำค่ะ
เป็นทุกแก้วไหมคะ
ทุกแก้ว
เป็นไงบ้างคะ น้ำทำไมคะ
น้ำ น้ำโดนทิชชู่ดูดเข้าไปอีกแก้วหนึ่ง
สรุปแล้วน้ำเดินได้ใช่ไหม
สรุปแล้วน้ำเดินได้จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ